สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับวันนี้เราจะมาตามหา ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับที่หายไป ได้ยินข่าวว่าป่วยหนักนะครับ จะมาถามอาการว่าเขาเป็นอะไรนะครับ โอ้ ป้าเจ้าของเงินนี่เฮ็ดเอง
อะไรนะ
ช่างบ่มีหรอบ่
บ่มีบ่มี
เป็นอะไร
เม็ด
เม็ด
เม็ดช่างมันเม็ด
โอ้ยหมดลมหายใจบ่หรือหมดหยัง
เม็ดเข้า
โอ้
เม็ดเข้าเข้าใจบ่เม็ดเข้า
เอ่อหมดข้าว
ใช้บุคลากรให้เป็นประโยชน์
โอ้ บ้างัวน้อยงัวสองตัวนี่แหล้วมันน่ะนะ นี่นี่งัวนี่แหล้วนี่
มา
อืม
มันบอกกินหญ้างัวนี่
โอ้ได้ยินเสียงแล้วครับ มามามาสิพาไปเบิ่งไปทำ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นป่วยอย่างหนักเลยนะครับ โอ้ สร้างบ่อนี่ก็ได้
เวลา เดินผ่าน
โอ้ อันนี้ก็แม่นบ่ สร้างบ่อนี่ แต่ได้ยินว่าเป็นอสมอันเป็นอสมบ่
อืม
กักตัวจังมือนะ
มันจะมองเป็นโควิดเด้อ
บ่ได้ตรวจแม่นบ่ก็เลยบ่เป็น
บ่ได้โตแล้วบ่เป็น
โอ
ถ้าโตแล้วแน่นอน
้ คำตรวจนี่เป็นแน่นอน
เออเป็นแน่นอน
โอ้เจ้าของงานก็เป็นได้นี่ห่า
เพราะว่างานหลาย
โอ้ยบ่ต้องอาย
มีงานโควิดกินแน่นอน
อืม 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 แล้วก็มานำนำหานะครับนายยูทูบเบอร์ใหญ่ยูทูบเบอร์ใหญ่ นี่ข่าวว่าป่วยหนักนะครับ โอ้สวัสดีครับท่าน
ครับสวัสดีครับ
ปออัสดงชาแนล
ครับ
เป็นไงเขาว่าอันป่วยนะ
ผมได้ป่วยครับ
หืม
รักษาการ
รักษาการ
ครับ เราต้องเป็นตัวอย่าง
จักมือ รักษาการจักมือนะ
สิบวัน
สิบมืออ๋อ เฮ็ดใดไปพลาดพังในใดนะ
อัน เราต้องเป็นตัวอย่างให้เขาเบิ่งครับ
อ๋อป่วยเป็นตัวอย่างบ่
ครับบอกกล้าบอกกลัว
เออ แล้วก็ ลักษณะการคนป่วยนี่เขาเฮ็ดในใดในใดแม่นบ่
ครับเราต้องกักตัวสิบวันครับ
กักตัวสิบวันขนาดบ่ป่วยได้นี่เนาะ
ขนาดป่วยนี่
อืม
เราต้องเป็นตัวอย่างให้เขาเบิ่ง
อันนั้น อันนั้นประธานอสมระดับตำบลเลยครับอันนั้นก็ได้ นั่นนะครับ สร้างง่ายเพิ่นเป็นประธานอสมผู้ใด
โควิด
อสมนี่ย่อมาจากอาสาเมียบ่
ครับอาศัยเมีย
อาศัยบ่หรืออาสา
อาศัย
อืม แม่นรีบ่ทางเขาว่ามันป่วยเป็นโควิดโควิดนะผมก็มาเยี่ยม
บอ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 ข่าวปลอมครับข่าวปลอม
ฮะ ข่าวปลอมบ่
ครับ
ก็คือเห็นมันจุ่มมุมอยู่นะในเฮือนน่ะนะสิบมื้อก็ยังบ่เห็นอยู่ สิบสองมื้อก็ยังบ่เห็นอยู่เพราะว่าเป็นนั่นตัวอย่างพิลึกพอเด้อ
กักตัวครับ
เขากักตัวสี่ห้ามื้อนึงเพิ่นประกักตัวสิบสอง สิบสามมื้อ
มันหายากเด้อโอกาสพักผ่อนครับ
อืม
เป็นอีอยู่นี่
โอกาสพักผ่อนโอ้ยหายาก
ผมละเว้า สิเข้าไปเยี่ยมอยู่ขึ้นไปขึ้นมาแล้วโอ้ บ่ไปสมน้ำหน้าล่ะ เป็นว่าอสมแล้วไปปัจจุบัน ไปซ้ำเติมนะ
ไปใส่รีมบ่
ไปซักรีมแล้ว
เคยอยู่โบสถ์ยังอยู่แต่เพลง
มาก็โอ้มาเห็นหน้าเห็นตายังมีชีวิตอยู่เนาะก็
ไทย
ดีใจนะ
ครับ
ไทยไทยซอยเนื้อครับอันผู้ป่วยโควิดหันประตูเลยเนาะ
บ่ตรวจได้ครับผม
โอ้ไปกลางเต็นท์กลาง
ผมบ่ค่อยมีความรู้เรื่องอันเกี่ยวกับอันสุขภาพอนามัยนะโมเมนต์อสมนะ
เอาไปเอามารถเมียบ่รอด
ผมนั่งไปนั่งมาอยู่รถ
เมียเรียบร้อยเลยเมียติด
ตอนแรงมารถ
เอ อ
ช่วงประมาณสองทุ่มนี่แหละกลืนกลืนน้ำลายอีกนึกๆไปกัน
อ่าน
คอยมียาดีได้คอยนะ
โอ้ยาเจมต้มอยู่อันนั้นบอก
บ่เลี้ยวยาต้มยาเติมไปสั่ง อย่างละสองเม็ด
หม้ออยู่
อย่างละสองเม็ด
บ่เป็นเด้ออันฟ้าทลายโจร
เป็นแนวใด
ผมได้กลางมุ้งผมยังบ่ได้กินพ่อเม็ด
อืมกลางมุ้งเลยบ่ถึงขนาดกับกลางมุ้งเลยบ่
มันสบายได้แมงจังบ่ตอม
เอออันที่แมงที่ย่านแมงตอมนะเน่าไปครึ่งนึงบ่หรือแนวใด
มัน มันจังสะด้างนอนได้ครับ
ไทบ้านบ่ไทบ้านในเมืองเขาก็บ่ปานนั้นนะถึงในขั้นในกลางมุ้งเอาเดี๋ยวมาถามเจ้าของบ้านก็ได้เจ้าของบ้านเป็นได้ได้กลางมุ้งอยู่บ่ครับ
บ่ได้
สบายสบายแม่นบ่ย่างเลาะนี่แม่นบ่
ผมก็ปิดประตูแล้วแก้วบังเด้
นั่น อันถึงในกลางมุ้งสมมุติว่าเอออันเน่าในน่ะเนาะ น้ำกับคนสกปรกมกเงือกอยู่แล้วน้ำกับว่ากลางมุ้งอีก โอ้พูด
ผมอยู่ในมุ้งเลยสิบมือฮะ
สิบมือ อยู่ในมุ้งอย่างเดียวเลย
โอ้อยากยังเขาหามาให้
อืมคือคนบ่มีความสามารถนี่หรอ <laughs> จนคนได้หามาให้แม่นบ่ ดีตัวเขาบ่แขวนใส่อันนั่นน่ะเนาะไว้ แม่นบ่ อันก็แขวนไว้ให้ยังดีถึงอันดีกว่าอันนั้นน่ะอยู่ได้ เขาอันให้ยาคู่สูตรให้ได้
ครับ
คันถึงขนาดยาคู่สูตรให้แล้วนี่อยากนัก บ่ได้อันนั้นเลยได้ สรุปแล้วได้อยู่กรรมจังมือ
สิบมือครับ
สิบมือโอ้กลางมุ้งอยู่เลยนี่
กลางมุ้งอยู่เลย
โอ้ เขาเว้า สมเขาเว้าอีหลีตัวนี่เนาะ ผมก็บ่เชื่อได้เขาเว้าฮะ เพิ่นนั่นเพิ่นนั่นก็เป็นเพิ่นนั่นก็ได้เด้ฮะ สร้างใหญ่ท่านประธานอสม สอบต
เป็นแล้วประตู
รปภ
เสียงดังเลย
ตัว มันเป็นโรคนะแล้วประตูนะ
ฮะ
เป็นเขาตรวจมันก็เจอ
อืม นี่ก็มานะครับนะ
อ่าไปกินเย็นจ้อยไหม
โอ้กินเย็นจ้อยบ่
อ่า
กะ ไปซอยอุ่นเอิมเย็นให้เย็นให้ซุ่มแล้วอวยพรเพิ่น
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊แอนไปบอก
ผมมีแล้วไป
เขาดูโอ้พี่ลูกเนาะเขาดองเขาได้คาราโอเกะยังบ่เศร้าอยู่
แม่นแม่นเจ้าของเครื่องเสียงมันอายเขาได้
อืม
เล่ากับมีรถโฮมรถแห่เนาะ
อืม
ไปสั่งท่าโบสถ์ท่านะเนาะ
อืมโอ้ต่อตันร้องเพลงขนาดต่อตันนะ ร้องเพลงมอยว้าวต่อตันนะ อัน
เป็นลุงหมูเป็นเสือ
ไผ
ตัวตันนี่
ลุงบ่ น้องเธอตูเหมือนว่าฮะ
โอ้โห
อืม
ตันเป็นลุง
เอาคือมาคือมาสามมื้อนี้
โดย เจ็บไปก่อเฮือนลงตาเจ็บสองมือเจ็บแอวเลย
อืม อันยังมาอันมาให้งานยังมาสายอยู่บ่
โอ้โหเขาบริษัทที่เก่าได้ตายแล้ว
แม่นบ่
พัฒนาเด้อ
พัฒนาแหละ จากสี่โมงเป็นอะไรสี่โมงห้าสิบ
บุระ
หรือวังวังสามน้อยๆนี่บ่
สองโมงปลายสามโมงนี่นะ
เออก็ยังไข้ขึ้นมาจะน้อยเนาะเอาเอาเป็นกำลังใจให้
ได้เขามาหาหน้าตอดมาหาหน้าคน
บ่ หัวหน้าเพิ่นก็โอ้ยผมยันในกลางมุ้งนะ
ล้มก่อน น้องโตนไปที่สองมือล่ะ
ลูกน้องเพิ่นน่ะบ่เอ้ย
ดินปูนไปดิ
เพิ่นมาทำงานหนักเพิ่นก็อยากพักแล้วเนาะหัวหน้าเนาะ
ครับผม
คาดรายได้ไปหลายเด้เนาะสิบมื้อนี่เนาะ
โอ้ อย่างขี้ไล่กับสองพันหมดไปใช่หรอครับ
แม่นบ่ สิบมื้อนี่บ่โอ้ย
ครับ
ก็ยังดีอยู่ดีกว่า
นี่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 องุ่น
มูลป่า
ใช้องุ่น
มูลป่า เยอะไอ้ทำเป็นผู้บอกกู
อันอันอันขอถามแม่อันยังยังยังบ่เข้าใจเรื่องอัน เขาตั้งชื่อบริษัทให้นะอันบริษัทเที่ยงธรรมนะมันเฮ็ดได้คือเป็นแบบนั้น หึเที่ยงยังมาทำบ่
ครับ
ปาโถไปเอามาใช่นี่
อยู่นะ
หน้าเจ้า
ครับผม
นกบ่กินบ่
อืม
บ่กินบ่ ปาเจ้ากินกินเอาเอากิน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  โอ้บ่นุ่มบ่นุ่ม
องุ่นบ้านเราครับ
องุ่น
ครับ
อืมโห
หากินง่าย
อ๋อผู้ โอ้ย
ปลูกง่ายครับ ไม่ต้องรดน้
โคตรบ่กินนะ นี่ก็คือสร้างอัสดงนะครับ ยังมีชีวิตอยู่นะครับ จากที่คำเราเขาล่ำลือว่าไปแล้วนะครับ นะกันยัง
ห่างหายไปนานห่างเหินไปนาน
อืม กับผมกับจิบเว้าไปใส่ดอกครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นอสมยัน อัน
บ่มีสกัด
ำแซ่บได้แซ่บได้
ยันเพิ่นอายนะครับ ขนาดอสมยังเป็นแล้วคนอื่นสิสำใดนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกความเรียครับ สวัสดีครับ